สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารื้อ
ใช่อาจารย์เขาไม่มี
มีอะไรบ้าง ก็มีอันนี้
จานระวังเดินชนเก้าอี้
ชั้นนอกไง อะไรอีก อันนี้โอ้ยวิท่อหลุด
ไม่ใส่แว่นก็เหมือนไข่
นี่ไง มันต่อจากอันนี้ ก็มี
เฮ้ยอันนี้น่ารักจังเลยยังไม่ได้ถ่ายเลย
ถ่ายนานๆแป๊บนึง ถ่ายเลขไว้เลขติด อีกรอบหนึ่ง
เราทำไม่ออกได้ข้างเดียว
อันนี้ต่อมไตต่อมอะไร
เยอะเกินไป
ไม่น่าเชื่อว่าโมเดลนี้แม่งเป็นล้านอะ อยากซื้อประกอบไปเล่นที่บ้านวะ ถ้ามีเงินนะ ได้โออิชิลุ้นทองเมื่อไหร่จะซื้อ
Afferent อ่ะ เนี่ย
นี่แอป
ตรงจะไป
Efferent
นี้
ไปหรือปะ
เอ๊ะมัน F มันน่าจะอยู่ข้างในแล้วมันก็ต่อ มาแล้วก็ส่ง
โมเดล
เฟิร์ส afferent arteriole efferent มีในนี้ไหม เร็วคุณปรมาจารย์
โมเดลตูด
มันก็แค่เส้นเลือดเข้ากับเส้นเลือดออก
F เข้า
อาจจะเป็นไปได้เข้า อาจจะแน่จะเป็นเข้า
โอ้ใหญ่
ใช่ อันนี้มัน segmental
อ๋อ
อ๋อเฮ้ยถ้างั้นไม่เห็นอันเล็กๆป่ะ
มันต้องแกะ
ตรงจะเข้าไป แล้ว
Efferent
Efferent ก็คือ F มัน
F
เข้าไม่ใช่หรอ
F เข้า F ออก
เมื่อกี้เขาพูดออก โอ้โหภาพชัดจังเลย คือตรงรูปรูกลมกมลรัตอะ